กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคุยกันที่ชานเรือนนะครับยังอยู่กับผมออฟฟี่และก็ป้าจิ๋มนะครับ ข่าวสุดท้ายเอ่อช่วงสุดท้ายเรามาดูภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ ว่าไปทำภารกิจที่ไหนช่วยเหลืออะไรพี่น้องยังไงบ้าง
ใช่วันนี้เราผสมเทียมที่ไหนใช่
ครับข่าวแรกนะครับหน่วยทหารพัฒนากองทัพไทยโดยกองสนับสนุนและขยายพันธุ์สัตว์นะครับจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมลงพื้นที่ผสมเทียมโคกระบือให้แก่ราษฎรจำนวนสองราย เพื่อเป็นการสร้างเพิ่มมูลค่า นะมูลค่าเพิ่มนะส่งเสริมอาชีพให้กับราษฎร
ค่ะ
และยกระดับคุณภาพชีวิตณพื้นที่ปฏิบัติปฏิบัติงานหมู่เก้าบ้านอ่างเตยตำบลท่าตะเกียบและหมู่ที่ยี่สิบ บ้านท่ามะนาวตำบลคลองตะเกลา อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ค่ะอีกหนึ่งภารกิจนะคะสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดส่งเสริมอาชีพจังหวัดปัตตานีนะคะเข้าพบปะสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานของประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อโดยติดตามลูกโคเกิดสายพันธุ์บรามันแดงเพศเมียอายุสิบสี่วันนะคะอีกทั้งได้แนะนำวิธีการเลี้ยงโครวมการสังเกตอาการของโรคที่เกิดกับโคพร้อมวิธีการป้องกันกับ ให้กับนางอรสาสังสุมนณกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากลุ่มโคก กลุ่มโคกโพนะคะบ้านปูหลนตำบลช้างให้ตกอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะ
ครับข่าวสุดท้ายนะครับหน่วยทหารพัฒนากองทัพไทยโดยหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สอง ดำเนินการผสมเทียมโคแม่พันธุ์ของหน่วยจำนวนสามตัวโดยนำเชื้อโคแช่แข็งของนทพเราเนี่ยครับสายพันธุ์ชาโลเล่รวมผสมเทียมทั้งสิ้นเนี่ยหกสิบหกตัวจากโคแม่พันธุ์จำนวนเก้าสิบห้าตัวตามแผนงานโครงการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการผลิตโคแม่พันธุ์ลูกผสมนทพเพศเมียสนับสนุนหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สำนักงานพัฒนาภาค หนึ่งถึงห้า นะ
ค่ะ
เพื่อนำไปส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่เป้าหมายการพัฒนา
ค่ะ
ในโครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อหน่วยบัญชาการพัฒนาณ หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สองนะครับตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เลยนะคะน้องออฟที่เราหลีกไม่ได้จริงๆเลยทุกๆคนเลยก็คือมาตรการป้องกันให้ห่างไกลตนเอง
ครับ อืม ครับ
ให้ห่างไกลโควิด สิบเก้า นั่นเองตัวนี้มันก็แพร่ระบาดยังอยู่เนาะใช่ที่สำคัญก็คือเราต้องควบคุมตัวเราเองนั่นเองก็คือโดยการเรากินร้อนใช้ช้อนกลางไปไหนมาไหนต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยนะคะอย่างเคร่งครัดเลยนะเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยโดยเฉพาะต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าเราไปสถานที่แออัดเนี่ยหรือคนพลุกพล่านเราก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเนาะถ้าเรามีแอปพลิเคชันเราก็อย่าลืมโหลดนะหมอชนะกับไทยชนะก็สำคัญสำหรับชีวิตของเราประจำวันของเราเหมือนกันเนาะ
อืม อืม ครับ
ค่ะ
ก็สุดท้ายนะครับฝากติดตามผลงานของพวกเรานะครับในการช่วยเหลือประชาชนนะได้ที่แฟนเพจ Facebook หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนะครับและก็ที่ ไอ จี
ค่ะ
หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ